สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF สี่ห้าสาม ที ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบห้า แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สี่ สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สองเพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเราพี่สีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF สี่ห้าสาม ที ค่ะ ตัวนี้นะคะสินค้าใหม่เพิ่งเข้ามา ติดตั้งอุปกรณ์สองชิ้นนะคะคันนี้ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้าค่ะ และด้านหลังตัวนี้หนูเกาะเป็นตัวโรตารี่จอบหมุนไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ รถสภาพสวยๆนะคะพร้อมดันพร้อมปั่นเลยค่ะ ลงไร่ปั่นไร่ไถนาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ รถแทรกเตอร์ยันม่าขนาด สี่สิบห้า แรงสภาพสวยๆ ยางเป็นยางเดิมคู่ตัวทั้งสี่เส้นนะคะสำหรับตัวนี้นะ ยางเป็นยางเดิมคู่ตัวทั้งสี่เส้นนะคะ ชั่วโมงทำงานคันนี้นะ อยู่ที่เดี๋ยวนะคะเห็นไหมเอ่ย หนึ่งพันสองร้อยสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะรถสวยทำงานน้อย หนึ่งพันสองร้อยสี่ ชั่วโมง อุปกรณ์ สองชิ้น ใบมีดและตัวโรตารี่ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ แทรกเตอร์ยันม่ารุ่น อี เอฟ สี่ห้าสาม ที คันนี้นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์สภาพสวยๆเลยค่ะ นี่เลย ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สำหรับ สี่สิบห้า แรงจากค่ายยันม่ามีเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับตัวนี้นะ สภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสี่สูบนะคะ สภาพงามๆตัวเครื่องไม่มีรอยแกะรอยถอดไม่มีรั่วไม่มีซึมค่ะ รถเช็คสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ด้านหน้า มีชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังมีตัวโรตารี่จอบหมุนให้ค่ะ ตัวนี้สภาพสวยนะ เดี๋ยวดูไมค์อีกหนึ่งรอบ ชั่วโมงทำงาน หนึ่งพันสองร้อยสี่ ชั่วโมงนะคะ ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลักนะคะ เก้าเกียร์เดินหน้า เก้าเกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะเลี้ยวง่ายเบาสบายค่ะ บริเวณเบาะนะคะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆ ตัวหลังคางามๆค่ะสำหรับคันนี้ รถสภาพสวยเช็คเรียบร้อยพร้อมใช้ ด้านท้ายก็งามๆนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราใส่เป็นตัวโรตารี่จอบหมุนไว้ให้นะคะ ปรับเปลี่ยนเป็นฐานไถเป็นหางตัดหญ้าได้นะ อุปกรณ์ด้านหลังเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมตามความต้องการใช้งานได้นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ แทรกเตอร์ยันม่ารุ่น อี เอฟ สี่ห้าสาม ที คันนี้นะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและตัวโรตารี่จอบหมุน ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาคุยกันได้ค่ะ สอบถามสั่งซื้อได้เลย ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ